ถามที่มีถามเข้ามานะครับว่าคุณกิตติผมอยากจะเอา Contract Address สัญญาเนี่ยนะฮะมา Import เข้าในกระเป๋า MetaMask ของผมเนี่ยนะฮะผมจะต้องไปเอามาจากที่ไหนครับนะฮะจะพาไปเอาใน Bitget นะฮะ Bitget เนี่ยคือเอาง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะฮะหรือว่าถ้าเป็น iOS ก็ไปดาวน์โหลดใน App Store นะครับผมจะพาทุกคนไปดูใน platform ตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่า Bitget ตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะใครที่ยังไม่มีนะฮะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้เลยนะฮะติดตั้งเสร็จแล้วคุณก็เอา 12 วลีเนี่ยนะครับทำการ Import เข้านะฮะโอเคครับ เราก็จะแตะเข้าไปใน Bitget นะฮะ แตะเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ใน Bitget เนี่ยนะฮะคือมันดูง่ายที่สุดแล้วนะฮะ คุณก็มาแตะเข้าตรงนี้นะครับ ตรงกระเป๋า wallet ของเราตรงนี้นะฮะให้คุณแตะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แตะเข้าไปที่ wallet นะฮะพอแตะว่า wallet แล้วเนี่ยนะฮะเราจะเอาเหรียญอะไรก็ให้เราไปแตะเหรียญนั้น สมมติว่าเราต้องการที่จะได้ contract address สัญญานะครับของ OC นะฮะคุณก็แตะเข้าไปเลยนะแตะปั๊บเข้าไป ให้เราทำการเนี่ยเอามือเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะฮะไถฝีมันขึ้นไปเลยเอามือเลื่อนขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะเห็นคำว่า address สัญญาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วเราก็แตะเลยฮะแตะตรงสี่เหลี่ยม 2 อันที่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะครับ แตะเลยฮะแค่นี้เราก็ได้ contract address สัญญามาแล้ว เสร็จทีนี้คุณจะเอาไปทำการ import ใส่นะฮะผมจะพาไปดูนะครับ ถ้าสมมุติเป็นของ Meta เราก็แตะเข้าไปใน Meta นะฮะแตะเข้าไปใน Meta เลย แล้วก็พอเข้ามาหน้านี้คุณก็ทำการ ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูว่าจะต้องทำยังไงผมจะพาเข้าไปดูในกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าใบใหม่นะผมเปิดขึ้นมานะฮะทีนี้ให้เรามาแตะตรงนี้ครับ ตรงที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะแตะเข้าไปเลยนะฮะเครื่องหมายบวกตรงนี้ให้เราแตะเข้าไปครับ แตะติ๊กเข้าไปนะฮะเสร็จทีนี้ให้คุณมาแตะคำว่า Custom Token ตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้เลยแตะขั้นตอนต่อไปครับ แตะปุ๊บนะฮะเสร็จแล้วครับให้คุณมาแตะ Select Network นะครับ Select Network ตรงเนี้ย คุณแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้าลักษณะนี้ ให้เราไปเลือก Network ในการทำงาน เราจะเลือกเป็น Polygon ครับ ก็คือตัวนี้Polygon Mainnet ตรงนี้นะครับ คุณก็ทำการเลือกเข้าไปเลยครับเลือกเข้าไปนะฮะพอเลือกเสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับ ที่เราไปเอา Contract Address สัญญามาเมื่อกี้นะครับ ให้เรามาวางไว้ตรงนี้ ตรงที่มันเขียนว่า OX ตรงนี้นะครับ แตะเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่าวางนะฮะ แตะไปจะขึ้นคำว่าวางครับ แล้วคุณก็แตะคำว่าวางลงไปเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า next ให้ตรงจุดสีดำตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย next แล้วเราก็กดคำว่า next เข้าไปเลยครับ แตะ next เข้าไป ทีนี้ก็จะขึ้นคำว่า import ให้กับเราตรงนี้เห็นไหมimport ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็แตะคำว่า import เข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าโอเค เหรียญเราขึ้นมาแล้วเรียบร้อยมาดูนะฮะ เหรียญ OC ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มาดูนะครับ เหรียญ OC ของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แค่นี้เองครับในการไปเอา address สัญญาแล้วก็มา Import เข้าง่ายๆ แค่นี้เองครับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม เพจรวยรวยนะฮะโค้ชกิตติกิตติศักดิ์ ดวงอาจนะฮะกดติดตามมาไว้ครับนะฮะผมจะมีความรู้ดีๆแบบนี้เสิร์ฟให้คุณถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนครับ ใครชอบวิธีการสร้างรายได้จาก OXCASH Pro มาสร้างชุมชนไปกับโค้ชกิตติครับ แล้วก็เราก็จะรวยไปด้วยกันครับ ทีนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ